Beauty Spy by GOLF วันนี้นะคะก๊อฟจะมาพูดถึงคอลลาเจนกันค่ะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบูมในญี่ปุ่นเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ แต่เพิ่งจะมาบูมในไทยเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยคอลลาเจนเนี่ยก็มีมากมายหลายแบรนด์หลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกินแบบเม็ด แบบขนมเคี้ยวเล่นแบบเติมอยู่ในแบบผลิตภัณฑ์มอยเจอไรเซอร์สารพัน cosmetic อะไรทั้งหลายแหละนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าคอลลาเจนน่ะจริงๆแล้วมีที่มามาจากอะไร คอลลาเจนนะคะก็คือสารสกัด hydrofish จากปลาทะเลน้ำลึกเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเป็นทะเลน้ำเย็นจะมีความแบบว่าคงที่ของอุณหภูมิน้ำปลาเขาจะแบบแข็งแรงกว่า คอลลาเจนที่ได้ก็จะแบบมีเกรดพรีเมียมมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะบัฟกันตรงนี้ในส่วนของที่เห็นส่วนใหญ่ในแบรนด์ประเทศไทยเนี่ยก็จะใช้คอลลาเจนเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะ add เข้าไปเลย แล้วแต่แบรนด์ด้วยนะคะว่าจะ add อะไรเข้าไปในคอลลาเจนพวกนี้ แต่การที่กินคอลลาเจนแล้วให้ดีที่สุดเนี่ยอย่าลืมส่วนประกอบต้องมีพวกแบบ L-glutamine L-glycine ด้วยนะคะ เพราะพวกนี้จะเป็นสารแบบเหนี่ยวนำในการทำให้ร่างกายดูดซึมคอลลาเจนได้มากยิ่งขึ้น ก็คือเหมือนกับว่าคอลลาเจนเป็นแบบสารสกัดจากปลาใช่ไหมคะ มันก็มีโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายให้แบบแข็งแรงขึ้นมา เมื่อร่างกายเราแข็งแรงดีแล้ว มันก็แบบมาฟูออกหน้าเนี่ยแหละค่ะ คือผลลัพธ์ที่ทำให้คอลลาเจนเนี่ยยังบูมอยู่ทุกวันนี้นะคะ ซึ่งในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คอลลาเจนแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็หนึ่งคำนึงถึงบริษัทว่ามีความน่าเชื่อถือไหม คำนึงถึงคุณภาพของคอลลาเจนด้วย แล้วก็อ่านพวกรีวิวคนอื่นที่กินกินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาเห็นผลเป็นยังไงและที่สำคัญซื้อกับคนที่ไว้ใจได้นะคะ อย่างล่าสุดนะคะเขาก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของคอลลาเจนยี่ห้อหนึ่งพูดเลยแล้วกันอะอย่างแบรนด์ C2 คอลลาเจนเนี่ยค่ะแบบมีส่วนผสมที่ก๊อฟสนใจอยู่ 2 อย่างเลยคือแอลกลูตาไทโอน 250 มิลลิกรัม แล้วก็สารสกัดจากเปลือกสน 30 มิลลิกรัม ก๊อฟชอบนะคะ เพราะว่ามันไม่เหม็นคาวเหมือนยี่ห้ออื่น แล้วที่สำคัญก๊อฟอะเป็นคนที่แบบไม่กินน้ำเย็น ชงกินก็แบบชงกินน้ำธรรมดาอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้สึกถึงความคาวและที่สำคัญดื่มง่ายหวานหอมอร่อยด้วย เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังจะตัดสินใจกินคอลลาเจนยี่ห้อใดสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ย ก็ลองพิจารณาถึง C2 คอลลาเจนด้วยแล้วกันนะคะ Beauty Spy by ก๊อฟนะคะ วันนี้เราก็พูดถึงเรื่องคอลลาเจนกันส่วนในเทปหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมได้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กับแฟนเพจ Beauty Spy by GOLF ด้วยล่ะ บ๊ายบาย กดเยอะๆกดเยอะๆ subscribe subscribe